ไม่ต้องดาวน์เป็นแสนนะผมนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองกับ Toyota Yaris ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ ต้องบอกกันเลยว่าแบงค์สิบหนึ่งใบ บัตรประชาชนใบเดียวออกได้แทบทุกกรณี ขอแค่ไม่ติดเครดิตครับผมนะอ่ะมาเลยครับผมนะ เริ่มจากคันนี้เลย บอกกันเลยว่าสภาพล้างจอดนะผมนะ ไฟหน้ามาจาก multi แอล อี ดี นะครับผมนะ สวยงามไฟไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผมนะ กระจังหน้าสีดำนะครับผมตัดกับสีขาวได้ลงตัวมากนะครับผม ลิ้นมาแล้วนะครับผมล้อแม็กเบอร์ สิบหก นะครับ เป็นสี two-tone นะครับผมนี่เป็นไง สวยงามครับผมนะกระจกมองข้างติดไฟเลี้ยวครับผมนะครับ ชุดแต่งมาแล้วรอบคันกันลงกันรอยครบนะครับผมนะ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผม เบาะหนังครับอ่าพวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะครับผมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วอ่าแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะครับง่ายๆครับผมนะรถอีโคคาร์ดูแลง่ายๆครับโตโยต้าก็อย่างที่แจ้งครับผมนะ สิบ สายแรกนะครับผมผ่อนเริ่มต้นแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า หรือ add มาที่ แอท เก้า เก้า เอ็น วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ